ฟูสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มื้อซ้อมอีกมื้อหนึงพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าสิได้ซ้อม ซ้อมแล้วก็ให้น้องๆแดนเซอร์มาเต้นเนาะพี่น้องเนาะซ้อมใส่ดนตรี แล้วก็หลังจากนั้นก็สิเลิก เนาะพี่น้องเลิกกันเลิกกองแล้วก็สิไปพุ่นละทั้งพุ่นละไปหาเลาะเบิ่งน้องๆเขาซ้อมกันเนาะไปพี่น้องเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศ
ได้มาถึงถิ่นดินแดนพงสาลี ดินแดนหังมี ดินแดนอาถรรพ์ ก่อนเฮาเคยได้ยินแต่สื่อสมคำเขาลือว่าเป็นแดนที่สวยงาม มาบัดนี้พงสาลีได้เห็นกับตา งามแท้ละนะ น้ำอุ่นไหลผ่าน สอดใสอาบเย็น แนมเห็นหมู่ผา น่าสอนแท้ ละนะ เสียงกาบลำสองสาลี ดังก้องกังวาน โอ้ฟังพิงเพลินบอกเพลงเอินอยู่ตามหมู่ดอย จิตใจชื่นชมเหมือนมาในพงสาลี
นะ โอเค โอเคเข้าใจแล้ว
สายเอ้ยน้องนี่มาแล้วน้องนะ หลายคนงามเอ้ยเข้ามานั่งยิ้มปล่อยลอย สายเอ้ยหัวใจนางนี่พออยากคอยน้ำไม้นั้นเบาพี่สายได้อีหลีหลายคนงามเอ้ย ยั่ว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  ยั่ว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  สายเอ้ยไอ้นั่นน้อเป็นแนวนางเสือ หลายคนงามเอ้ยต่างคนในไอ้ถือว่าขอ สายเอ้ยเมื่อเป็นเคยละที่แม่น้องถ้าทางบ้านมาซื้อกาไทยได้ได้บ่ละเมื่อน้ำน้องบ่ หลายคนงามเอ้ย สายเอ้ยน้องเป็นคนละน้องลำแล ไหลลาลอยเอ้ยไอ้บ่แลละน้องเลี้ยวเบิ่งได้ คำเอ้ยแต่ละเมื่อละเบิ่งแลไอ้อยากเมื่อโซละน้องคนเพียงน้องที่ลีหลายคนงามเอ้ยยวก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  สายเอ้ยไอ้นั่นน้องไม่แนวนำตา หลายคนงามเอ้ยทางเอาไอ้สาโนแข่งได้ คำเอ้ยน้องเป็นเสือละน้องไอ้คมท่านหาสันเราแกงบ่เป็นน้องอีหลีหลายคนงามเอ้ย สายเอ้ยข้าในเมื่อละนอนำน้องหลายคนงามเอ้ยทงหน้าคำน้องพ่อได้แต่งได้ สายเอ้ยสวนต้นทางอยู่แค่ขาดก็ยังได้น้องแม่แม่สองน้องอีหลีหลายคนงามเอ้ยยวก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  สายเอ้ยเอาละน้องละพอเอาดี ได้คนงามเอ้ยตั้งไว้คำน้องขอลาก่อนแล้ว สายเอ้ยก็จะมอละน้องบันไทยสิลาเอ้ยละน้องเท้าลงน้องลาลงละลงแล้วเด้อ ขอลาลงแล้วขอลาลงแล้ว
เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เตรียมพี่น้องบัดนี้สิออกงานเลยเด้อพี่น้องเอ้ยคือสิเดินทางไปวันนี้ก็ ไปบัดละหาน้ำนะพี่น้องเนาะเครื่องก็ได้ขึ้นรถเรียบร้อย แผนกคอนวอยเขาก็ยังเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแผนกคอนวอยเขาเอ้ยมาแล้วว่าซั่น เป็นไงสู ออกยังโมงเพิ่นให้ออกยังโมงนี่
สาม
ประมาณบ่ายบ่บ่ายปลาย
ฮะ
สาม
สามโมงบ่
ถามบ่
คันสามโมงไปห่วยเขามีสิซอยจุแล้วเว้ยทันแล้วเว้ย อ่ะบุญบาทเขาเจ้าเด้เจ้าขางัวเด้
มื่น
เอาตอนเช้าเขาก็สั่งไว้ให้หัวหน้าอึ้งสั่งไว้ เอาก็ฮะ
แล้วส่วนอยู่
เออซอยจุซอยจุมื้อคืนนี่ก็ซอยอยู่มื้อคืนนี่ก็ได้
ใช่ใช่ครับ
เออเด็กน้อยมื้อนี้เพิ่นเมื่อเด็กน้อยเพิ่นเมื่อซอยเฮา
จอดได้เนาะ
เอาไปนอนมื้อแลงซอยจุนะเฮาเนาะพี่น้องเนาะสิพา ไอ้ลูกหลานน้องๆนุ่งๆคนไหวเฮา ซอยจุมื้อแลง อยู่ละหาน้ำหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวก็สิออกรถบ่ายสามไม่ใหญ่ว่าบ่ายสามนี่เนาะเห็นบ่ฮะ
ใบสามระหว่าง
นั่นแหละ
สามโมงตรงบ่ หรือว่าบ่
อืมประมาณนี้แหละ
หางเครื่องก็สิได้เข้ามานอนคนที่นอนพี่ว่ะ
จึงว่าเออคือนอนที่
หาง
อยู่พยัก
นอนสำนักเนาะหางเครื่องนอนสำนักเนาะ
เมื่อเขาจะติดมือเละผมหาเขาโดนสิ
เออแม่นแม่นแม่น มื้อเช้าเขาซ้อมแต่เช้านะพี่น้องเนาะ ก็สิได้เข้าไปพุ่นละ ทั้งหลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ซอยจุกันมื้อแลงสิหัวหน้าอึ้งเพิ่นว่าซอยจุเด้อว่าซั่น ว่าก็สิได้ไปคือกันแล้วทีนี้ก็ได้อยากซอยจุคือกัน พี่น้องเนาะมื้อแลง ให้เพิ่นเก็บคลิปมาให้เบิ่งแหน่คันบ่ได้ไปก็ได้ <laughs> แล้วพี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณนี้ หลังจากเลิกซ้อมแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ ภาพคือเห็นนั่นเลยพี่น้องตามต้นเริ่มต้นภาพออกมาก่อนนะพี่น้องเนาะคือซ้อม กำลังซ้อมแล้วก็ สิเขาเก็บเครื่องเข้าละหาน้ำ เพิ่นสิ บ่ายสามเพิ่นออกรถนะพี่น้องเนาะ หลังจากซ้อมจากหันนะพี่น้องเนาะซ้อมใส่ดนตรีสด ก็มาเป็น ดนตรีตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาซ้อม เพราะว่า เนี่ยพี่น้องผมแย่งโอ้ยคนไหวแนมเลยผู้บ่าวแนมอยู่ นี่นะพี่น้องคู่เติงก็ได้จัดการให้นะพี่น้องนี่นี่คู่เติงพี่น้องนี่คู่เติง นี่นะพี่น้องเนาะ สนใจสดๆพี่น้องยังสดๆสนใจทักมาได้อพี่น้องเด้อ <laughs> สดๆพี่น้อง ซ้อมเต้นน้ำกันนะพี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณนี้ไอ้ นี่แหละกำลังฟ้อน มื้อนี่เป็นงานแรกนะพี่น้องเนาะก็สิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันแหละ ทางช่องหลอยชาแนลนะพี่น้องเนาะทาง ช่องจันหลอยเพิ่น เพิ่นสิได้ซ้อม หางเครื่องนี่แหละให้คู่เติงซ้อมให้ โดยผ่านคู่เติงมาซ้อมให้เนาะพี่น้องเนาะบินตรงมาจากพุ่นแหละต่างประเทศ มาแต่ราชอาณาจักรไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมา เพิ่นขามาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลูกหลานเฮานี่แหละไปญี่ปุ่นเพิ่นขามาพี่ ก็เลยสิได้มาซ้อมให้ ลูกหลานเฮา เนี่ยน้องปูนานะพี่น้องเนาะ น้องปูนานะจ๊ะนี่แหละผู้เต้นดีๆแอลดีๆเลยพี่น้องนี่นี่ แอลดีๆ น้องปูน่า แอล ที ดี นี่แหละมาเต้นสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็สิได้เห็นเต็มทีมนะพี่น้องเนาะ เต็มทีมวงใหญ่ละหาน้ำวงใหญ่เนาะพี่น้อง
ใจเอ้ยขอแต่มา ถึงนี้
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะทำนี่ละ
น้องขอลาก่อนได้
ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้ก็ ขอขอบคุณไปทาง เอฟ ซี บ่ว่าฟังลาวฟังไทยเนาะและผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศนำนะพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณไปหลายๆอ่ะพี่น้องคลิปนี้สรุปไปซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี